ท่านผู้ชมด้วยครับ วันนี้ก็มาอยู่เกม ที วี ที เอช Thailand วันนี้เราก็มา กิลด์เหรดกันนะครับ ลุยเลยครับ กลัวอะไรอ่ะ เออ ปฏิโถโถถังกระมังคุแตก เน็ตก็ช้านิดหนึ่งก็ขออภัยท่านผู้ชมที่รับชมด้วยนะครับ ไปเลย วันนี้สู้กับโพไซดอนนะครับ ฮึ อะไรนะ โพไซดอนมีด้วยหรือ ไม่มีนะครับ โพไซดอนมันชื่ออะไรก็ไม่รู้ครับ นี่ครับ ใน เดี๋ยวไปดูก่อนนะว่ามันชื่ออะไร อ๋อ โพไซร่านะครับ ไม่ใช่โพไซดอนนะ โพไซร่าคือแฟนของโพไซดอนนะครับ ครั้งแรกก็ปล่อยไปตามผมเลยครับ ปล่อยไปมั่วครับ ว่าจะได้กี่เปอร์เซ็นต์กันนะครับ น่าจะไม่ถึงหลายเปอร์เซ็นต์นะ ประมาณลดน้อยๆเนี่ยครับ เพราะผมยังตัวกากอยู่นะครับ ยังไม่เทพเลย ตีคิวอย่างโหดๆครับ ตีคิวอย่างโหดครับ ขอแคปไว้หน่อย เดี๋ยวแคปไว้หน่อยนะครับ โอ้โห อีแพ้แล้วนะครับ โอ้โห ไม่ชนะเลยครับ <laughs> ยากเกินไปครับ โจมตีไปสามล้านสี่แสนนะครับ <laughs> อย่างเรียบง่ายนะครับ ยังไงก็ไม่ชนะไปดูตัวอื่นกันเลยนะครับ เอานี่นะครับ ชื่ออะไรนะ ซีในตำนานนะครับ ว่าจะชนะไหม <laughs> ปล่อยไปเลยครับ <laughs> กลัวอะไรอ่ะ ปล่อยไปครับโอ้โห ทีเดียวลดเลยครับ ทีเดียวลดเลย ชนะแน่นอนครับ เพราะมันกาก กากมากเลยนะครับ เดี๋ยวก็ตายครับ <coughs> เป็นไข้นะครับ ไม่ได้กินยาด้วย เดี๋ยวค่อยลงไปกิน อัดคลิปเสร็จค่อยลงไปกินนะครับ ท่านใดที่ดูแล้วชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปใหม่กันด้วยนะครับ ตอนนี้ชนะแน่นอนครับ ไม่ได้โม้ ไม่ได้โม้ เหลือ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ หกเปอร์เซ็นต์ แล้ว ชนะแน่นอนครับ ไอตัวนี้กากจะตาย แป๊บเดียวก็ชนะแล้ว ยังไงตานี้ก็ชนะอยู่แล้วครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวก็ตาย เฮ้ย เหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ชนะแน่นอนครับตานี้ อุ้ยชนะแล้วครับ อุ้ยหนึ่งวิสุดท้ายครับ เป็นไปได้ ทำไปได้ครับ โอ้โห ห้าล้านครับ โอ้โห ทำไม่ได้นะครับ เกือบ ไม่ เกือบไม่ชนะแล้วนะครับ ยังดีนะครับ โชคช่วย เว้ย อย่างเรียบง่ายครับ ชนะ อ้าว ต่อสู้ไปหมดแล้วนี่ เอาตัวไหนบ้างแล้วกัน ตัวนี้ก็กากหน่อยนิดหนึ่งนะครับ โจมตีทีเดียวชนะครับ ปฏิถูถูถัง ปล่อยไปเลยครับ กลัวอะไรอ่ะ โอ้ มันก็กากนะครับ เดี๋ยวโดน skill ของเสือขาว ถ้าโดนนะครับ ก็ตายทีเดียวเลยครับ เดี๋ยวก็ตาย ดูครับ เหลือสี่สิบแล้วนะครับ แป๊บเดียวครับ แป๊บเดียวก็ชนะแล้ว นั่นแหละครับ ชนะแล้ว โจมตีไม่ถึงล้านแล้วครับ เลือดมัน เลือดมันน้อยมาก ประมาณห้าแสนอะ แปดแสนครับ โจมตีไปแปดแสนกว่า ไปโจมตีโพไซร่ายังดีกว่านะครับ โพไซร่า ใช้เพชรไปเลยนะครับ เพื่อ ทำให้ผู้ชมได้ดูกันนะครับ ก็ ถ้าโพไซร่ามันตายยากนะครับ ผมฆ่าเท่าไหร่ก็ไม่ตายครับ ฆ่ามาแล้วสองวันยังไม่ ตียังไม่โดนเลย ชนะมันได้ยังไง skill เสือขาวไม่โดนแล้ว ท่านผู้ชม skill เสือขาวไม่โดน อาปาติโถโถถัง เสือขาวโดนเลยดิ เสือขาวไม่ใช้ skill ครับ โอ้ ชนะได้ยังไง เร็วๆหน่อยเสือขาว ยังไม่โดนนะครับ ยังไม่โดนตียังไม่โดนเลย เสือขาว เอาเสือขาว เอา เดือดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหลือหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ยังเยอะอยู่สำหรับผมนะครับ ถ้าสำหรับทุกคนมันน้อยใช่ไหมครับ เพราะคนเทพแล้วครับ ผมยังกากอยู่นิดหนึ่งนะครับ กากมากทีเดียวเลยนะ คนอื่นก็ยังเทพกว่าผม โจมตีไปเท่าไหร่เนี่ย อปฏิโถ สามล้านนี้แล้วนะครับ เหลือ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็มากอยู่นะครับ ก็ โจมตีสี่ครั้งก็สิบสามล้านก็ ก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับ ก็มาเปิดของกันดูครับว่าจะได้อะไร อู้ เปิดไปครับ เปิดไป เปิดไปเรื่อยครับ จบแล้วนะครับกับคลิป สำหรับการตีกิลเลดนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมผมด้วยนะครับ ขอขอขอบคุณครับ